ภาพจริงที่ไม่มีใครเคยเห็น แอนนี่ เก็บไว้ สิบ ปีเต็ม ความในใจถึงลูก เผยภาพจริงที่ไม่มีใครเคยเห็น แอนนี่ อุ้มท้องและคลอดน้องฑีฆายุ แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องต่อสู้กับสิ่งรอบข้าง ด้วยความยากและทรมาน ออกมาเป็น เอ็ม วี อ้อมกอด สิบ ปีของลูกชายแอนนี่ บรู๊ค เผยสิ่งที่เก็บไว้ สิบ ปี ความในใจถึงน้องฑีฆายุ เจ้าตัวโพสต์ภาพขณะตั้งท้องน้องฑีฆายุ ที่ไม่ค่อยมีใครเห็น พร้อมเผยด้วยว่า แฮชแท็ก ฝากแม่แม่รับชมเพลงที่แอนกับน้องฑีฆาร้องด้วยกัน ที่ช่องแอนนี่ บรู๊ค การอุ้มท้องว่ายากแล้ว การเป็นแม่ว่ายากมาก และการเป็นแม่ที่แม่แอนต้องเป็น ต้องพบเจอ ยากถึงยากมากที่สุด ต้องพิสูจน์ตัวเอง ตั้งตัวเองอยู่ในที่ที่ดีมาตลอด ต้องอดทนกี่ร้อยพันคำ ที่คนจะสรรหาให้ทั้งๆที่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย แม่ต้องดีให้ได้มากแค่ไหน ถึงจะเลี้ยงเด็กชายคนหนึ่งให้โตมาได้อย่างงดงาม ฝากดูเพลงที่แม่ตั้งใจจากหัวใจให้ทีนะคะ ทางช่อง YouTube แอนนี่ บรู๊ค โดยเผยคลิปตั้งแต่แรกคลอดของน้องฑีฆายุ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันที่แอนนี่มีความสุขที่สุดในชีวิต และแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกมาตั้งแต่แบเบาะ แอนนี่ถึงกับร้องไห้ ขณะบันทึกคลิปตอนที่เลี้ยงลูกตั้งแต่อดีต ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อย เจ้าตัวบอกกับลูกผ่านคลิปว่าความเหนื่อยที่ไม่ใช่จากลูก แต่จากสิ่งรอบข้าง แต่ละวันผ่านไปยากและทรมาน แต่แม่เลี้ยงเดี่ยวจะสู้อดทนเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด พร้อมเพลงอ้อมกอด เอ็ม วี ที่แอนนี่และน้องฑีฆายุ ร่วมกันร้องด้วยกันสุดซึ้งมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด